อะไร
แวววาว ว.กลิ่นปทุมครับ
ว.กลิ่นปทุม
ครับ
ว.วังพรม
ครับ
คนเดียวกันไหม
คนเดียวกัน
คนเดียวกันนะเขาบอกว่าเราเก่งยกสี่ยกเดียวจริงหรือเปล่า
ครับ
เขาพิสูจน์
จริง จริงครับทุกไฟต์เลย
เห็นแล้ว ทำไม ไม่บอกกรรมการว่าสามยกแรกเราไม่ชกมันขอชกได้ไหม
ไม่ก็ถาม
เราขอชกแค่ยกสี่ยกเดียว
ก็ไปเรื่อยๆก่อน
โอ้โหสองยกแรกดึงไหม
ไม่ไม่ได้ดึง
หมายถึงว่าเราออมแรงไหม
ครับใช่ครับ
ออมแรงป่ะออมแรงออมแรง
ดีอารมณ์ดีเลยดี
โอ้โหยกสี่ คู่ต่อสู้ เขาล้มประมาณสองสามครั้งนี่เราไปทำอะไรเขาล้มอ่ะ
ก็ เคลียร์ขาครับแล้วก็เตะ
เคลียร์ขาเออเหลี่ยมเหลี่ยมมวย
เหลี่ยมตัว
หลักเหลี่ยม ซื้อแปะเรียก ว่าแวววาว ใช่ไหม โอ้โหไฟนี้หนักใจไหมตอนแรกๆเนี่ย
ตอนแรกก็หนักใจครับ
หนักใจเรื่องอะไร
ก็เตะขาแรงครับเตะขาแรง
โอ้คู่ต่อสู้นี่มีเรื่องเตะนะ
เตะซ้ายหนัก ครับ
คือคู่ต่อสู้เขาบอกมองว่าเขาแพ้ลูกล้ม
ครับ
ใช่ไหมเหลี่ยมดีมากเลยวันนี้อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
อาทิตย์เท่าไหร่นะ
อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
20,000
20,000โอ้โหได้20,000ชนะมากี่ครั้งแล้วนี่
ไฟต์นี้ไม่เกิดครับ
แจ้งเกิด
ฮะ
แพ้มาสองไฟต์ติดครับ
แพ้
แจ้งเกิดเลย
แก่นอุบล
แพ้แกนอุบลแล้วก็แพ้จากัว
กับใคร จากัว
ครับ
คาใจใครสองคนนี้เอา ฮะ
ไม่ครับแล้วแต่เขา
ฮะ แก่นอุบลเหรอ <laughs> พิกัดเท่าไหร่ ชกดีที่สุด
110 110 111 112ครับได้หมด
110 111 102 ที
ไฟเวท
สามเวทนี่นะ110 111 102ใครก็ได้เนาะ ประเทศไทยนี่ใครก็ได้
ชิงแชมป์ไปเลยแก่นอุบล
นะ
ครับ
แก่นอุบลไม่ใช่หรอครับเนี่ย